โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่ง แต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค โอ เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคืนวันนี้คลิปแรกสามคู่ไล่เรียงตามเวลาเหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับฟุตบอลลีกของไอร์แลนด์ครับแชมร็อกโรเวอร์ทีมจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับโบฮีเมียนอันดับหกแชมร็อกมีอยู่สิบสี่แต้มจากการชนะสี่เสมอสองยังไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดบุกชนะโคราด้ามาหนึ่งต่อศูนย์ครับตัวหลักมีรอรี่กาเฟเน่ข้างหน้าเป็นเกรแฮมเบอร์เก้นะครับดาวซันโวลงหน้าตาข่ายฝั่งของโบฮีเมียนเนี่ยมีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับสลิโกโรเวอร์ไปหนึ่งต่อสามนะครับตัวหลักมีเลียมเบรดคู่ข้างหน้าเป็นจอร์จี้เคลลี่ครับ Head to Head สี่นัดหลังสุดที่เจอกันแชมร็อกชนะทุกเกมนะครับผมมองว่าคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเชียร์ไปที่แชมร็อกโรเวอร์เจ้าถิ่นนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้นำจ่าฝูงต่อครับ ขยับไปที่เวลาตีสองตรงนะครับฟุตบอลลีกรองของฮอลแลนด์ครับเดอะกราฟชับรองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับอัลเมเร่ซิตี้อันดับสี่เดอะกราฟชับมีอยู่เจ็ดสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกชนะจอง พี เอส วี มาสองต่อศูนย์นะครับตัวหลักมีริกเดอเกอร์เจสซี่ชูมันนะครับข้างหน้าเป็นโจนาธานโอคูปูเหมือนเดิมฝั่งของอัลเมเร่ซิตี้มีอยู่หกสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้โกเฮดอีเกิลมาศูนย์ต่อสามนะครับมีอุสซามาบูยักฮาราเฟนโทมัสเฟอร์ไฮนะครับรวมไปถึงอีเลียสอัฟฮาร์ปเกมแรกที่เจอกันอัลเมเร่ซิตี้เปิดบ้านชนะหนึ่งต่อศูนย์นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เดอะกราฟชับเหนือกว่าในฐานะเจ้าถิ่นเดอะกราฟชับเนี่ยชนะมาสามเกมติดนะครับเกมนี้ถ้าชนะมีโอกาสจบรองแชมป์แล้วก็เลื่อนชั้นสู่ลีกสองสูงมากนะครับในขณะที่อัลเมเร่ยังไม่รู้เรื่องชั้นนะครับแต่ว่าต้องพยายามชนะในเกมนี้ครับดูแล้วน่าจะเข้าทางเดอะกราฟชับนะครับเกมนี้เล่นในบ้านผมมองว่าจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเพื่อเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้นะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงครับไปที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสแรงอันดับสิบเอ็ดเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์อันดับหกแรงมาอยู่สี่สิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเม็ดมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับปัญหาคือวารอนเบริชาเจ็บหรือต่อให้ลงได้ก็ไม่น่าจะฟิตพอนะครับในขณะที่ที่เหลือเนี่ยสามนารุเป็นอาเบลเซเนลี่มาติเยอร์คาฟาโรแล้วก็รวมไปถึงบูราเยดีอาร์นะครับฝั่งของมาร์เซมีอยู่ห้าสิบสองแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลอริยองมาสามต่อสองนะครับบูมาร่ากามาร่าครับแนวรุกมีดิมิทรีปาเยตพวกฟอริยองโตแวงนะครับอาคาดิอุสมิลิกยืนหน้าเป้าเกมแรกเสมอกันหนึ่งหนึ่งที่บ้านของมาร์เซนะครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากนะครับแรงเนี่ยเสมอมาสามเกมติดแต่ถ้าดูผลงาน เก้า นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะ สอง เสมอ เจ็ด ไม่แพ้ใครในขณะที่มาร์เซย์เองเนี่ยผมมองว่าเกรดบอลก็ยังดูดีกว่านะครับ ดังนั้นแฮนดิแคปเปิดมาเสมอแบบนี้ยังน่าวัดใจทีมเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ ดูแล้วไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ลุ้นถึงบุกชนะเก็บ สาม แต้มนะครับ สรุป สาม ทีมครับ ชอบไปที่แชมร็อกโรเวอร์ เดอะกราฟชับ และโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมชที่ YouTube นะครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย